สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกล้องวงจรปิดจากแบรนด์ Zbeetle นะครับ เป็นรุ่น เอฟ ห้า นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาแกะออกมาครับ อันแรกนะครับเราจะเจอกับตัวยึดนะครับที่เอาไว้ยึดกับกำแพงนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปเจาะยึดกับฝ้าได้นะครับ หรือว่าใครจะวางไว้กับโต๊ะก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ต่อมาครับอันนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ใช้ในการจ่ายไฟนะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคของอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายจ่ายไฟนะครับให้กับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ จากที่ดูนะครับยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับอ่าจะเป็นสกรูแล้วก็ตัวพุกในการติดตั้งนะครับ ต่อมานะครับเปิดกล่องออกมานี่กล่องดีไซน์เท่มากครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นคู่มือในการติดตั้งนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ สาม นะครับ อันนี้เป็นรุ่น เอฟ ห้า นะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ แล้วกล้องเนี่ยก็สามารถหมุนได้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นช่องจ่ายไฟนะครับผม อันนี้จะเป็นลำโพงนะ อ่า มีลำโพงมาให้นะครับ ผมก็ขอลอกออกเลย นี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเอาไว้ยึดได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่า แต่ว่าผมจะเอาไปตั้งไว้นะ นี่เอาไว้ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ นี่เวลาเราตั้งนะครับ ก็จะมียางนะครับกันลื่นมาให้นะ เราก็ตั้งได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวใส่ micro เอส ดี card นะครับ สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเสียบสายกันดูดีกว่านะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาสายตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย นี่ เสียบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ก็ให้รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูแอปนะครับ ที่เราต้องใช้นะ ก็คือตัวนี้ นี่ครับ ตอนเปิดเครื่องเนี่ย เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับ แอปที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ ผมโหลดมาแล้วนะ อ่ะ กล้องก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับ วิธีการจับคู่กับกล้องนะครับ ก็ให้เรามาตั้งค่าสัญญาณนะครับ เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ ก่อนนะครับ นี่ เปลี่ยนเป็นคลื่น สองจุดสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่แอปได้เลยนะ อ่ะ ผมก็จะเสียบสายนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเพิ่มไปนะครับ ปุ๊บ ก็กด คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็มาสแกนด้านหลังตัวเครื่องนะครับ อ่ะ แล้วก็อนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับจะให้ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เราก็ใส่ไปเลย นี่ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เชื่อมต่อกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีการบอกนะครับว่าวันที่เนี้ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนอะไร ปีอะไรนะครับ เป็นวันพุธเวลากี่โมงบอกหมดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาความละเอียดเท่าไหร่นี่ผมก็ปรับเป็นความละเอียดสูงสุดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นะครับ นี่ภาพก็จะคมชัดมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องเอาไปลองวางดูนะครับ ว่าภาพจะคมชัดหรือเปล่านะ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูแบบเต็มจอนะครับ สามารถซูมดูได้นะครับนี่ซูมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกลับมุมกล้องนะครับอ่าเผื่อมุมกล้องเนี่ยมันตั้งอยู่ผิดฝั่งนะครับ เราก็กดกลับได้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่าความละเอียดนะครับ ผมก็ตั้งเป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการอัดหน้าจอนะครับ ก็คืออัดให้มันสกรีนหน้าจอตอนที่เราบันทึกอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยที่เรามองอยู่ตอนนี้นะครับอ่าผมก็หยุดอัดไปนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็คือถ่ายรูปเลยนะครับอ่าเนี่ยกดไปนะครับ มันก็จะถ่ายรูปให้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดเสียงนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการ เปิดไฟนะครับ สามารถเปิดไฟได้นะครับ ตัวนี้มีไฟมาให้นะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีไมโครโฟนมานะครับ เราสามารถพูดผ่านโทรศัพท์นะครับ แล้วเสียงมาออกที่ลำโพงได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมลองพูดดูนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบเสียงไมค์กล้องวงจรปิด ทดสอบเสียงกล้องวงจรปิด Zbeetle รุ่น เอฟ ห้า นะครับ เสียงเป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันครับมาได้เลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะตรงนี้ครับก็จะเป็นการเลื่อนนะครับ นี่เป็นคล้ายๆจอยสติ๊กนะครับในการเลื่อนนี่สามารถหมุนกล้องได้นะครับ นี่ตัวกล้องก็จะหมุนเลยนะ อ่านี่ครับ ตัวนี้นะครับสามารถหมุนได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กดค้างเพื่อหมุนนะครับ เงยก็ได้นะครับ นี่เงยกล้องปึ๊บนี่ อย่างนี้นะครับ อ่า ลองเงยแบบสุดๆดูนะครับได้เท่าไหร่ นี่ อ่าสุดๆได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก้มลงก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับก็ใช้งานง่ายเลยนะครับ นี่ จะหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ครับการตั้งค่านะครับ เราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถตั้งเวลานะครับ เวลาของกล้องนะครับ ที่จะโชว์อยู่ในตัวที่เราบันทึกนะครับ ว่าเราจะเวลากี่โมงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็ตั้งมาให้แล้วนะครับ ก็คือมันก็ซิงก์กับเวลามือถือเลยนะครับ นี่ตรงเป๊ะเลย ต่อมานะครับ การตั้งค่าแสงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการเปิดไฟฉายนะครับ นี่อันนี้เป็นแบบโหมดอินฟราเรดนะครับ ก็คืออ่ะมาดูกล้องใหม่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเปิดแสงสีขาวนะครับ ก็คือทำให้ไฟมันติดนะครับ นี่เราสามารถเพิ่มความสว่างได้นะครับเป็นสักหนึ่งร้อยนะครับปึ๊บนี่ความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเสียงเป็นเสียงไมค์นะครับ อันนี้แล้วก็การตั้งค่าวิดีโอนะครับ สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นรูปแบบวิดีโอนะครับ ผมตั้งเป็นอันบนนะครับ ต่อมานะครับ การตั้งค่าการเตือนภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดพวก motion sensor ต่างๆนะครับนี่แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนได้นะครับ เวลาแบบมีอะไรมาผ่านเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ความไวนี่ก็ตั้งได้นะครับ ไวสุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยนะครับ แต่ถ้าตั้งไวมากเนี่ยมันอาจจะแจ้งเตือนเราถี่เกินไปนะ อันนี้ก็ต้องลองปรับกันดูนะครับ ไม่มีอะไรต้องตั้งนะครับ อันนี้เปลี่ยนรหัสผ่านอุปกรณ์นะ อันข้างล่างเนี่ยเป็นสำหรับผู้เยี่ยมชมนะครับ สามารถเพิ่มคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูกล้องได้นะครับ อันนี้เป็นการรีสตาร์ทอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อันล่างเนี่ยเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องเนี่ยไปวางดูนะครับ แล้วก็ เอาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงนะใช้งานได้ไหมนะครับกับราคา ห้าร้อย นิดๆไปเดี๋ยวไปดูภาพที่กล้องตัวนี้เนี่ยบันทึกได้กันนะครับอ่ะหลังจากที่ผมได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอากล้องไปวางด้านนอกหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับภาพที่ได้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะนี่ครับอันนี้นะผมปรับเป็นโหมดขาวดำอยู่นะครับถ้าอยากให้เป็นโหมดสีเนี่ยก็ให้กดอันนี้ครับนี่ อันบนเนี่ยก็จะเป็นโหมดขาวดำนะครับอันล่างเนี่ยจะเป็นโหมดขาวดำแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับผมอ่านี่ครับแล้วก็เวลาหมุนกล้องนะครับก็กดหมุนได้เลยนะนี่ แล้วก็เงยขึ้นได้นะครับปึ๊บนี่อะไรประมาณนี้นะครับ
มาครับเดี๋ยวก็มาลากันไปด้วยภาพ ที่อัดหน้าจอออกมานะครับถ้าจะอัดลงในแอปเนี่ยมันต้องมี เอส ดี card ด้วยนะอันนี้เนี่ยผมไม่ได้มี เอส ดี card นะครับ ถ้าใครอยากให้อัดลงกล้องเลยเนี่ยก็ให้อัดผ่าน เอส ดี card เอานะความชัดเนี่ยก็อาจจะชัดกว่านี้นะครับ อ่ะแล้วนี่อันนี้ <coughs> และอันเนี้ยก็เป็นความชัดที่ผมได้อัดผ่านตัว อันนี้ก็เป็นความชัดที่ผมได้อัดผ่านตัวอัดหน้าจอนะครับ ก็ชัดดีนะเนี่ยมีซูมให้ดูด้วยนะครับ ข้อจำกัดของกล้องตัวนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นกล้องวงจรปิดภายนอกนะครับมันก็จะไม่สามารถกันน้ำกันฝนได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับข้อตินะครับก็เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันแล้วกันนะครับก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับ อ่าก็พอใช้ได้นะถ้าใครสนใจกล้อง Zbeetle F ห้า ตัวนี้นะครับสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ